เช้าวันนี้นะครับบรรดานักเตะเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับก็ได้ทำการฝึกซ้อมนะครับที่สนาม ลีโอ สเตเดียมนะครับของทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี นะครับก็เนื่องจากว่ามีคิวที่ทั้งสองทีมนั้นจะต้องอุ่นเครื่องกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับชมถ่ายทอดสดได้ทาง บี จี ที วี ครับดังนั้นนะก็เลยมีการมาซ้อมกันที่สนามแห่งนี้ก่อนนะฮะในช่วงเช้านะครับประมาณ เก้านาฬิกานะแดดค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะฮะ บรรยากาศก็ยังคงเป็นไปด้วยความคึกคักนะฮะหญ้านี่เป็นหญ้าเทียมนะครับก็ต้องลองทดสอบลองเทสดูกันก่อนนะครับ เนี่ยฮะมาเก็บตัวกันที่รังสิตคลองสี่นะครับได้รวมๆ สิบ สิบเอ็ด วันนะฮะนี่ก็ใกล้จะถึงวันที่ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับแล้วก็มีการอุ่นเครื่องกับบางกอกกลาส เอฟ ซี นะครับส่งท้ายนะครับ นี่ครับกฤษณะกลั่นกลิ่นฮะ ผู้รักษาประตูนะครับช่วงนี้ก็ซ้อมหนักกันทั้งสามคนเลยนะฮะนี่เป็นนายทวารคนใหม่ของเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยครับอเล็กดิมิทรอฟนะฮะ โค้ชผู้รักษาประตูครับ บรรยากาศก็ถือว่าเป็นกันเองนะนักเตะตอนนี้เริ่มที่จะมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วนะคราวนี้เราไปฟังความรู้สึกของบรรดานักเตะเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับกับการมาเก็บตัวที่รังสิตคลองสี่แห่งนี้ครับ เป็นไงบ้างครับกับการมาเก็บตัวอยู่ที่นี่ได้ราวๆเรียกว่าสัปดาห์กว่าๆแล้วครับ
ครับผม ก็ดีนะครับ เพราะว่าการได้มาเก็บตัวที่นี่ก็ทำให้เราได้มีสมาธิกับการฝึกซ้อม ได้มีสมาธิกับการ เอ่อ ซ้อมเทคนิคต่างๆของโค้ชแคมบินะครับผม ก็ทุกคนก็ได้มาซ้อมด้วยกัน อยู่กินด้วยกัน ก็มันมีความรู้สึกว่าเป็นทีมมากขึ้นครับผม
ครับเอ่อ ถ้าดูจากตัวเองนะพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยคิดว่ามีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความฟิตนะครับ ของร่างกายแล้วครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่า ฟิตมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงมากกว่าเดิม เพราะว่าที่นี่มีพร้อมทุกอย่างนะครับผม ทั้งฟิตเนสนะครับ อาหารการกินอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ทุกอย่างเรียกได้ว่ามืออาชีพมากครับ ปีนี้ครับ
อยู่ที่นี่นะฮะได้ราวๆสัปดาห์หนึ่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ มีสมาธิกับฟุตบอลจริงๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไปเปิดฤดูกาล จะได้ทำผลงานได้ดีนะครับ
ครับ อ่าเทียบดูแล้วเนี่ยพอมาอยู่ที่นี่ ตลอดระยะเวลาของการฝึกซ้อมเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาการของตัวเราเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับสภาพร่างกาย หรือจะเป็นพวกเรื่องแบบ ความเข้าใจเกมอะไรเงี้ยครับก็ดีมากขึ้นครับ ครับ
มาอยู่กับเพื่อนใหม่เรียกว่าทั้งทีมเลยนะบางคนเรียกว่าไม่เคยเจอมาก่อนนะและได้มากินนอนร่วมกันแบบนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับก็ต้องรู้จักกันก็ สนิทกันมากขึ้นครับก็เวลาเล่นบอลก็ก็จะได้ เข้าขากันครับผม
เป็นไงบ้างครับแจ็คกับศักยภาพของทีมปีนี้เห็นพี่ๆแต่ละคนเข้ามานี่โอ้โหเรียกว่าเก่าๆนั่นเลย
ก็รุ่นพี่แต่ละคนก็มีประสบการณ์เยอะพอสมควรนะ ปีนี้ผมว่าน่าจะพาทีมประสบความสำเร็จได้ครับ
อืมฮึครับ มาเก็บตัวที่นี่ครับแจ็คอาหารการกินอุปกรณ์ฟิตเนสนู่นนี่นั่นอุปกรณ์เรียกว่าพร้อมหมดทุกอย่าง เราได้อะไรบ้างแล้วก็รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีนะครับ ที่นี่ก็ เหมาะสำหรับการเก็บตัว pre-season อย่างดีครับ พร้อมทุกอย่างมีทั้งห้องฟิตเนสอาหารการกินครับ
แจ็คคิดว่าโอกาสของแจ็คในปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนี่จะเป็นไงบ้างครับ
ก็น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะผมก็พัฒนาขึ้นแล้วก็ มีความกล้าเล่นแล้วก็แบบ เหมือนกระดูกแข็งขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
นี่เป็นไงบ้างครับไต้ฝุ่นสำหรับที่มาอยู่ที่แคมป์แห่งนี้นะเก็บตัวได้ราวๆอาทิตย์นึงเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาเก็บตัวที่นี่ครับ ก็ที่นี่นะครับมีพร้อมทุกอย่างครับพี่ทั้งเรื่องอาหารฟิตเนสแล้วก็การซ้อมสนามดีมากครับ ครับผม
สิ่งที่ไต้ฝุ่นได้เรียนรู้จากการมาอยู่ที่นี่นะรวมถึงการได้เจอกับพี่ๆในทีมที่เป็นแบบเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่จะได้มาเรียนรู้จากพี่เขาครับ เพราะว่าพี่เขาแต่ละคนนี่ก็ถือว่าดีกรีนี่ไม่ธรรมดาครับผมก็เลยอยากมาเรียนรู้ครับ แล้วเราก็น้องใหม่ด้วยครับผม
ก่อนไหนเป็นน้องใหม่นะฝากเนื้อฝากตัวถึงพี่น้องแฟนบอลชาวเชียงใหม่หน่อยครับผม
ครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเอ่อพี่น้องแฟนบอลชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ที่จะเปิดตัวครับผม